3 2 1 go
โอ้ไม่ต้อง กูจะอ้วก อันนี้เป็นแมตช์ที่ 4 ของชายที่ชื่อเอนะฮะ
นะครับคนไหนครับ
วันนี้คนเอคนนี้จะไฟกับน้องเดียฮะน้องเดียมาใหม่วันนี้
คนนี้ครับ คุณเด้ว่าไงครับคุณเด้
ตอนนี้เป็นแชมป์เก่าครับแชมป์เก่ากำลังมีคู่ท้าชิงครับน้องเดียครับ
โชว์อ้วกด้วย จะโชว์อ้วก
อะไรนะครับไอเดียครับ
น้องเดียครับ
อะไรครับ
ตอนนี้มีคนท้าขอต่อแมตช์ฮะต่อแมตช์แต่ขอแมตช์นี้ครับเอกับน้องเดียครับไป1 2 3ไป
เอ้ย
โอ้ยเดียไม่ไหวเดีย
เอ้ยโอ้โหอะไรเดี๋ยว พี่ดูดาวดูดาวครับดูดาวดูดาว เดี๋ยวตามมาครับตามมาเดี๋ยวตามมา
เฮ้ยเดียแล้ว
เดี๋ยวไหลโหลดโอ้โหลมโอ้โห โอ้โหพี่หมดไปแล้วครับเดี๋ยวว่าไงครับเดี๋ยวว่าไง
เดียว่ะ
ไม่ มีลั่นไปด้วยแหละ
ผลการตัดสินนะฮะเดียว่ะน้องเดียหมดก่อนฮะแต่เนื่องจากน้องเดียถอนนะครับผิดกติกานะครับปรับแพ้ฟาวล์ฮะ
ครับ โอเคครับผม
นี่ โชว์
โอแล้วได้ผมชอบอย่างเงี้ย เอาเข้าไป เอาอีกครับเอาอีกเอาอีกเอาอีกครับ ผมว่ามันจะเละ เดี๋ยวครับรู้สึกไงครับ
บอกแล้วกินแล้วอ้วก
ผู้ชนะว่าครับผู้ชนะ ถ้าอีกทีไหวไหมครับพี่ครับ
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้นี่คือความหวังดีเอาน้ำไปราดโอเคใช้ได้
เสียดายข้าวเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วพี่ เดี๋ยวต้องขับรถนะพี่ นะครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับพูดเดียว
ล้างคอพี่
โอเคครับผม
ผมเป็นโรคจำตัวกินแล้วอ้วกครับ
โอเคครับผม
คือกินยังไงก็ไม่เมาเพราะผมอ้วกแตก
ถูกต้องครับ